สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราก็ยังอยู่เกี่ยวกับ ดวงชะตาหรือโชคชะตาราศีของคนปีเถาะ หรือปีกระต่ายอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับดวงชะตาของคนปีเถาะ ที่เกิดวันพุธ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ คนปีเถาะที่เกิดวันพุธ ต้องโฉลกเป็นกระต่ายพิการโดยตามเกณฑ์โชคชะตาจะเป็นคนใจอ่อนใจง่าย เวลาทำอะไรมักเป็นในลักษณะที่ยอมตามมากกว่า หากใครมาพูดด้วยดีแล้วมักตอบแทนด้วยดีเช่นกันแต่ถ้าใครแสดงอาการหยิ่งยโส ก็จะแสดงความหยิ่งยโสให้เช่นเดียวกัน แต่คนปีเถาะที่เกิดวันพุธ จะมีอุปนิสัยที่ดีอยู่อย่างคือ เป็นคนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าเสมอ จะยอมฟังคำแนะนำหรือคำสั่งสอนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ดังนั้นผู้ใหญ่ จึงเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจและสนับสนุนคนปีเถาะ วันพุธเป็นอย่างดี และในบางครั้ง สนับสนุนดียิ่งกว่าพี่น้องของตนเองเสียอีก โดยปกติคนปีเถาะวันพุธจะเป็นคนมีน้ำใจ หากมีเงินอยู่ในกระเป๋ามักจะควักเลี้ยงเพื่อนฝูงได้อย่างสบายโดยไม่เสียดายอะไร ไม่เคยคิดว่าเงินทองจะหมดไปเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้ทำให้คนปีเถาะจะมีปัญหายุ่งยากในเรื่องของการเงินและการใช้จ่ายอยู่เสมอ เพราะความใจใหญ่ใจกว้าง และใจง่ายของตนเอง หลายครั้งเพื่อนฝูงออกปากขอความช่วยเหลือก็จะรีบให้ความช่วยเหลือในทันที จนตัวเองต้องมีกระเป๋าเปล่ากลับบ้านอย่างนึกไม่ถึง คือกระเป๋าแห้งนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามนับเป็นคนโชคดีในเรื่องการเงินอยู่ไม่น้อยเพราะจะมีเงินไม่ค่อยขาดกระเป๋าอาจติดขัดอยู่บ้างแต่เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว คนปีเถาะที่เกิดวันพุธจะเป็นคนที่อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ชีวิตมีความสุขสมหวังอย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่มีน้ำใจ ชอบให้ความช่วยเหลือแก่คนทั่วไป โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นคนมีระบบประสาทดีเยี่ยมมีความชำนาญในเรื่องการงานเป็นอย่างดี มักได้รับการสนับสนุน ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เป็นหัวหน้างานเกือบทุกครั้ง เป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนในเรื่องศิลปะเป็นอย่างดี โดยทั่วไปเป็นคนสนใจในเรื่องของภาษาศาสตร์เช่นกัน ดังนั้นจึงเหมาะที่จะเป็นนักอักษรศาสตร์นักหนังสือพิมพ์ สื่อมวลชน หรือนายหน้าเพราะมีคุณสมบัติ มีบริวารไม่ค่อยได้ต้องเปลี่ยนคนรับใช้อยู่เสมอ เพราะเป็นคนเจ้าระเบียบกล่าวโดยสรุป คนปีเถาะวันพุธ จะมีความเป็นอยู่ในชีวิตโดยทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ ทีนี้เรามาพูดถึงช่วงอายุหรือช่วงในระยะเวลาต่างๆในช่วงของอายุไขนะครับ ช่วงอายุ 15-16 ปี ชีวิตช่วง 1-2 ปีนี้จะมีความสุขอยู่สบายดี จะทำอะไรก็ได้ในระยะนี้จะมีลาภแวะเวียนมาหาอยู่บ่อยๆ ช่วงอายุ 17-18 ปี ในช่วง 2 ปีนี้ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย หรือมีเรื่องต้องทำให้มีการเดินทางเกิดขึ้น อายุ 19-21 ปี ชีวิตช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้น อาจมีการเริ่มต้นการทำงาน หรือเปิดกิจการของตนเองในระยะนี้ โดยทั่วไปชีวิตจะมีความเป็นอยู่ที่ดี ช่วงอายุ 22-24 ปี ระยะ 2-3 ปีนี้ คนปีเถาะวันพุธอาจจะได้คู่ครอง หรือมิฉะนั้นอาจจะได้ลาภได้ผลเป็นอย่างมาก ในช่วงอายุ 25-26 ปี ช่วง 1-2 ปีนี้ โดยตามเกณฑ์โชคชะตา ในระยะเวลาดังกล่าวจะไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นในช่วงนี้ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ให้ความละเอียดรอบคอบ อย่าประมาท อาจเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ ซึ่งจะทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อไปในชีวิต ช่วงอายุ 27-28 ปี ชีวิตช่วง 2 ปีนี้ กล่าวได้ว่าเป็นระยะเวลาที่คนปีเถาะเกิดวันพุธ ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว เพราะดวงชะตากำลังดีขึ้น ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การงานต่างๆเจริญก้าวหน้าดี และประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้จะมีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตา เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณควรจะต้องรู้จักปฏิเสธ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดความเสียหายได้ในโอกาสต่อไป ช่วงอายุ 29-30 ปี ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่เป็นไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเกิดขึ้น อายุ 31-32 ปี ชีวิต 2 ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น การงานหรือการเงินมีความคล่องตัวดี วิ่งเต้นอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ ช่วงอายุ 33-34 ปี ระยะนี้โดยตามพื้นฐานดวงชะตาจะไม่ค่อยดีนัก จะทำอะไรหรือลงทุนอะไรต้องคิดให้ดีให้รอบคอบ เพราะช่วงนี้มีโอกาสสูญเสียเงินทองหรือทรัพย์สินเงินทองจำนวนมาก ที่สำคัญระยะนี้ขอแนะนำให้ทำบุญเป็นพิเศษ เนื่องจากช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเสียคู่ครองหรือสูญเสียของรักอย่างที่ท่านจะคาดไม่ถึง มีโอกาสก็ควรทำบุญมากๆครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของชีวิตครับผม อายุ 35-37 ปี เมื่อมีเมฆหมอกแห่งชีวิตผ่านไปช่วง 2-3 ปีนี้ชีวิตของท่านจะเริ่มมีความสุขมากขึ้นมีการขยายงานหรือเริ่มกิจการใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงอายุ 38-40 ปี ช่วง 2-3 ปีนี้โดยตามเกณฑ์โชคชะตาของคนปีเถาะที่เกิดวันพุธจะเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งระยะนี้ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จความเป็นอยู่มีความสุขและมีความสะดวกสบายทุกอย่าง ช่วงอายุ 41-42 ปี ช่วง 2 ปีนี้การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะเป็นไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลงเรียกว่าอาการทรงๆอยู่ อายุ 43-44 ปี หลังจากผ่านพ้นช่วงการงานหรือธุรกิจชะลอตัวเมื่อ 2 ปีก่อน ช่วงนี้การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่กลับดีขึ้นเรียกว่าทำเงินได้มากกว่าที่คิดไว้กิจการที่มีอยู่จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีชีวิตของท่านมีความสุขมากในช่วง 2 ปีนี้ ช่วงอายุ 45-47 ปี 2-3 ปีนี้จะไม่ค่อยดีนักมักมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาคอยรบกวนอยู่เสมอแต่ก็ไม่รุนแรงที่สำคัญในช่วงนี้คุณต้องควรระมัดระวังเรื่องปัญหาภายในครอบครัว ช่วงอายุ 48-50 ปี เมื่อมีความยุ่งยากผ่านพ้นไปชีวิตของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าใน 2-3 ปีนี้จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวและตัวท่านอย่างมากมายโดยเฉพาะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วย ในช่วงของอายุ 51-52 ปี ในช่วง 1-2 ปีนี้ท่านจะมีปัญหาในท่านสุขภาพร่างกายของท่านจะอ่อนแอต้องระมัดระวังดูแลตนให้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเดินทางอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ในช่วงอายุ 53 ปีจนถึงสิ้นอายุไขชีวิตบั้นปลายจะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งสิ้นอายุไขคนปีเถาะวันพุธโดยตามดวงโชคชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังเนื่องจากเที่ยวเตร่อยู่ในแวดวงสังคมอยู่เสมอเพราะเพื่อนฝูงชักชวนไปส่วนมากไม่ค่อยสนใจตัวเองเท่าใดนักแต่ก็เป็นคนที่มีระบบประสาทดีคิดเรื่องอะไรมักจะประสบผลสำเร็จไม่เคยได้รับทุกข์ยากในชีวิตมากนักเพราะเป็นคนอารมณ์ดีมีความร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอชอบมองโลกในแง่ดี สำหรับเลขมงคลของคนปีเถาะที่เกิดวันพุธนะครับ ได้แก่ 8 0 2 7 ครับผมสำหรับ ดวงชะตาราศีของคนปีเถาะหรือปีกระต่ายที่เกิดวันพุธ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง ยังไงก็ขอเชิญติดตามชมในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ ความสุขความสวัสดีความสมหวัง จงมีเกิดแก่ทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ